สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ Koh Phangan นะครับ ซึ่งผมเองอยากให้ Koh Phangan เนี่ยเป็นดินแดนที่คนไทยและชาวต่างชาติมาฝึกมวยไทย วันนี้ก็ได้มาเจออดีตยอดมวยนะครับ คุณเรียกว่าครูชินราชพลันชัยนะครับ สวัสดีครับครูครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตได้เล่าถึงประวัติความเป็นมาของค่ายสักนิดนึงแล้วก็ใครบ้างที่มาซ้อมที่บ้างครับ
ผมก็มาอยู่หลังจากเลิกเลิกมวยมาสิบกว่าปีสิบห้าสิบหกปี ผมก็ได้มารู้จักเพื่อนที่
ครับ
Koh Phangan
ครับ
ก็ไม่รู้จะทำอะไรก็โทรหาเพื่อนก็เข้ามาเพื่อนก็บอกมามาเที่ยวหา มาดูลาดเราก่อนก็ก็เลยเข้ามา
ตอนนั้นเป็นไงฮะเอ่อสิบเอ็ดปีที่แล้ว
ตอนนั้นก็ ตอนนั้นก็
เงียบ
ก็ยังไม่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 บูมถึงทุกวันนี้ แต่ว่าเศรษฐกิจเมื่อก่อนดีกว่าตอนนี้เยอะ
ฮะ
ฝรั่งเข้ามาเรียนมวยกับผมก็มีแต่ค่อนข้างที่ว่ามีตังเข้ามาแบบนี้
ครับ
ครับ แต่มาผมมาช่วงหลังก็ ก็มีเหมือนกันแต่ว่าแบบมันธุรกิจต้องแข่งขันอะไรแบบเนี้ย
แล้วลูกศิษย์ของครูมาจากชาติไหนบ้างครับผม
ยุโรป
ครับประเทศ
อเมริกา ฝรั่งเศส สเปน ออสเตรเลีย ทุกๆ เกือบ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 ทั่วโลกครับ
ส่วนใหญ่มาเป็นเอ่อ for fitness หรือว่าแบบเป็น professional
Fitness and Fight Professional ด้วย คือผมจะดูแขกว่า ถ้าแขกมาเรียนมวยผมระยะยาวอยู่หรือระยะสั้น ยาวผมจะป้อนไปต่อยลุมพินี
อืม
เคยออกลุมพินีเคยต่อยช่องสิบเอ็ด
อื ม ว้าว
อ่าครับ
ไปที่นี่เลย
ครับ
แล้วนี่ไปดูนี้หน่อยฮะมีสองเวที
ครับ
สองเวทีเทรนเนอร์กี่คนครับ
ช่วงนี้ล็อกไปหน่อยเพราะผมให้ช่างมาทาสีเวทีใหม่ยิมใหม่
อ่าฮะ นี่อะไรบ้างครับเนี่ยโอ้โหเกียรติประวัติ
ครับ
อะไรนะมีความภูมิใจอะไรบ้างฮะจากรูปนี้
ภูมิใจบอกไม่ถูก
เยอะไปหมดเลยสิบเอ็ดปี
ฮะลูกลูกศิษย์เสียปี
โอ้มีสอนไหว้ครูด้วย
ครับ ทุกวันพฤหัส คือวันพฤหัสคือเหมือนวันครู
โอ้
ต้องสอนไว้ครู
ครับ อ๋อสอนไหว้ครูแล้วครูวางโปรแกรมยังไงสำหรับพวกมือใหม่ที่มานี่
ก็จะดูทักทักษะหรือว่าเน้นเน้นเน้น basic ก่อน
อ่า
เน้น basic
ค่าบริการคิดยังไงฮะคนไทยอยู่สมมุติมาสักเจ็ดวันแล้วฝรั่งเนี่ย
คนไทยกับฝรั่งคือคิดแตกต่างกันครับ
ครับ
ครับ คนไทยนี่ ถ้าเขาอยู่ ถามว่าเขาอยากเรียนมวยไหม ถ้าจริงๆถ้าอยากเรียนมวยผมก็ไม่คิดอะไรมากหรอกคือคิดค่าครู
อ่า
ค่ากางเกงค่าอะไรแบบเนี้ย
ถ้าฝรั่งอะฮะ
ฝรั่งผมจะคิดเอ่อ อาทิตย์หนึ่งละสองพัน
อาทิตย์ละสองพัน
สองพันสามพันแล้วแต่ว่าเขาจะอยู่นานไหม
ก็คือมาซ้อมเฉยๆ
ครับ
เขากินอยู่ของเขาเอง
ครับ
ครับเอาล่ะขอครูจับเป้าให้ผมหน่อยครับไหนๆมาละ
โอเคโอเคครับ